ສະບາຍດີທຸກຄົນ ພໍ້ກັນອີກແລ້ວເດີ້ກັບสาวลาวຄົວບ້ານໆເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາມາເຮັດປີ້ງໝູຫຼືໝູປີ້ງສູດນົມສົດເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ສູດນີ້ໝູຈະນຸ້ມໆທຸກຄົນ ລົດຊາດກໍກົມກ່ອມເນາະ ຖ້າໃຜບໍ່ມີນົມສົດໃສ່ກະທິແທນກໍໄດ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ແຊບຄືກັນ ກິນກັບເຂົ້າໜຽວອຸ່ນໆແຊບໆທຸກຄົນເອີຍ ລົດຊາດກົມກ່ອມເນາະ ເດັກນ້ອຍກໍມັກກິນຕົວ ສ່ວນປະສົມກໍບໍ່ຫຼາຍ ພ້ອມແລ້ວໄປລົງມືກັນເລີຍ ກ່ອນອື່ນເຮົາກໍຕຽມໝູເນາະທຸກຄົນ ໝູປະລິມານທີ່ເຮົາເຮັດນີ້ຈະແມ່ນຢູ່ທີ່ສາມຂີດເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ກໍຊອຍປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ຕ້ອງເອົາບາງຫຼາຍ ເພາະໄປປີ້ງແລ້ວມັນຈະແຫ້ງ ບໍ່ເອົາບາງຫຼາຍ ບໍ່ເອົາໜາຫຼາຍເນາະ ເອົາປະມານສ່ຳຂອງເຮົານີ້ກໍໄດ້ ຫຼືເອົາໜາກວ່າເຮົາກໍໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢ່າລືມເອົາຕິດມັນໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ໝູຕິດມັນເວລາປີ້ງແລ້ວມັນຈະແຊບເນາະ ມາເບິ່ງເຄື່ອງໝັກກັນເລີຍ ມີກະທຽມສາມກີບເດີ້ ແລ້ວກໍຮາກຜັກຊີຫຼືຮາກຫອມປ້ອມເນາະ ຈັກສີ່ຮາກ ແລ້ວກໍຕຳທັງສອງຢ່າງໃຫ້ເຂົ້າກັນ ຕຳແຫຼກໆເລີຍເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ເວລາໄປປີ້ງມັນຈະໄດ້ບໍ່ໄໝ້ ເຮົາຕຳແຫຼກເວລາເຮົາໄປໝັກແລ້ວມັນກໍເຂົ້າເຄື່ອງດີກ່ອນກັນເນາະ ພໍຕຳແລ້ວກໍມາໝັກໝູກັນເລີຍ ເອົາຫອມປ້ອມກັບກະທຽມທີ່ເຮົາຕຳແລ້ວເອົາມາໝັກກັນເລີຍທຸກຄົນ ຕາມດ້ວຍນ້ຳຕານເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ນ້ຳຕານຈະຢູ່ທີ່ສີ່ບ່ວງເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າໃຜມັກຫວານແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຕື່ມເປັນຫ້າບ່ວງເດີ້ ສຳລັບສູດຂອງເຮົາມັນຈະບໍ່ຫວານຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍລົດດີປາຍບ່ວງ ລົດດີຫຼືຄານໍກໍໄດ້ຄືກັນ ຕົວນີ້ຈະເປັນຊີອິ້ວຂາວບ່ວງໜຶ່ງເດີ້ ໃຜບໍ່ມັກຊີອິ້ວຂາວເອົາຊອສປຸງລົດກໍໄດ້ ຕາມດ້ວຍຊີອິ້ວດຳເນາະ ຊີອິ້ວດຳເພີ່ມສີສັນແລະເພີ່ມຄວາມຫອມໜ້ອຍໜຶ່ງ ນ້ຳມັນຫອຍ ຢ່າງລະບ່ວງເນາະທຸກຄົນ ສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືນ້ຳມັນພືດບ່ວງໜຶ່ງ ໃສ່ແປ້ງມັນນຳກໍໄດ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ຈັກບ່ວງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າໃນຄລິບນີ້ເຮົາລືມບອກເນາະ ໃສ່ແປ້ງມັນເພີ່ມມັນກໍຈະເພີ່ມຄວາມນຸ້ມ ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ຕ້ອງຫຼາຍ ແລ້ວກໍນົມຈືດສິບຫົກບ່ວງເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ສິບຫົກບ່ວງຕັກກິນ พริกไทยหน่อยนึง พอเราใส่เครื่องหมักครบแล้วเนาะทุกคน ก็เตรียมนวดได้เลย ขออนุญาตใช้มือเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ล้างมือสะอาดแล้วเนาะ เฮ็ดเองบ่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ นวดทุกอย่างให้เข้ากัน แต่พยายามอย่านวดแรงเด้อทุกคนเด้อ ย้านหมูมันขาดเนาะ พอนวด พอใช้เวลานวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งเด้อ เพราะว่าคันเราแช่ฮอดคืนหนึ่งแล้วนะ เครื่องมันจะเข้าเนื้อดี แต่ว่าถ้าเราฟ้าวก็แช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ทุกคน พอได้เวลาหนึ่งคืนแล้วก็เตรียมเสียบกันเลยทุกคน ก็แล้วแต่เนาะ ไผมักไม้น้อยไม้ใหญ่ก็เสียบตามมักได้เลย เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ คันเราเฮ็ดขายเราก็ต้องกะต้องตวงแหน่เนาะ ตอนเสียบก็ปนกันเด้อทุกคนเด้อ ทั้งซี้นแหน่ทั้งมันแหน่ เวลากินมันจะได้ฟิน <laughs> มันจะได้แซ่บเนาะทุกคนเนาะ ก็เสียบไป แต่ว่าต้องระมัดระวังเด้อ ไม้เสียบมือเด้อทุกคนเด้อ ก็แล้วแหล้วเนาะทุกคนเนาะ ส่ำนี้ ก็เตรียมตัวไปปิ้งได้เลย พอดังถ่านถ่านติดแล้วก็เอาขี้เถ้ากลบแหน่เด้อทุกคน เวลาเราปิ้งหมูจะได้บ่ไหม้เนาะทุกคนเนาะ แล้วไฟมันก็อ่อนอ่อน ปิ้งมันก็บ่แห้ม มันแซ่บดีนะทุกคน จัดไปเลย หมูสามขีดก็จะได้ประมาณสิบปลายไม้เด้อทุกคนเด้อ ที่เราเฮ็ดน่ะ ก็บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ พอดีกิน ลืมบอกเคล็ดลับเด้อทุกคนเด้อ ถ้าอยากให้หมูแซ่บนะ แล้วก็ให้สุกไว เวลาปิ้งนะ เอาฝาหม้องุมไว้เด้อทุกคนเด้อ มันจะได้ห่ม แล้วมันจะได้แบบสุกไวนะ พอมันแห้มเบื้องหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นมาทานมสดเด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่ อันนี้เราก็เอาฝาหม้องุมไว้นั่นล่ะ แต่ว่าเราตัดวิดีโอแล้วมันบ่เห็น เอานมสดมาทาเพื่อความฉ่ำ หอมกลมกล่อม ทาทั้งสองเบื้องเลยเด้อทุกคนเด้อ พอเบื้องลุ่มแห้มแล้วก็เอาขึ้นมาทาอีก ก็ปิ้งไปจนมันสุกล่ะทุกคนเอ้ย ก็หมั่นทามัน มันจะได้แซ่บๆเนาะ แหน่งุมอีกบัดนี้นะ พอกะเวลาได้ส่ำหนึ่งแล้วก็เปิดฝาหม้ออีกเด้อทุกคนเอ้ย เห็นบ่สีงามงาม ขนาดว่าเรากลบขี้เถ้าแล้วหั้นทุกคน มันยังมีเปลวไฟ เพราะว่าหมูเรามันมันหน่อยหนึ่งเด้ แต่ว่าบ่ไหม้เนาะ หมูเราก็ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้ก็เอามาทาอีกเนาะเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ทานมสดอีกจักรอบหนึ่ง เห็นบ่สีงามงามทุกคนเอ้ย บ่ไหม้ ทานมสดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาหม้ออีกเด้อ สิปิดหรือสิอัดก็ได้ <laughs> ปิดฝาหม้อก็ได้หรืออัดฝาหม้อก็ได้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> อ่า อัดฝาหม้อไป เปิดมาก็แม่นได้เลย เห็นบ่ล่ะทุกคนเอ้ย สีงามงาม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ นุ่มๆทุกคนเอ้ย แล้วก็บ่มีการไหม้อีกเนาะ เพราะฝาหม้อก็ช่วยให้หมูนุ่มคือกันเด้อ มันบ่แห้มเวลาเราปิ้งนะ หมูสามขีดก็ประมาณสิบปลายไม้ เพราะว่าเราก็บ่ได้นับหั้นนะ ปิ้งไปนำกินไปนำ <laughs> เด็กน้อยมักกินตั่ว ผู้ใหญ่กินแซ่บ เด็กน้อยกินดี กินกับข้าวเหนียวนะ ไม้น้อยไม้ใหญ่แล้วแต่ผู้มักเด้อ เฮ็ดเอาเลย อ่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอฝากช่องน้องใหม่แหน่เด้อ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแหน่เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ